ซีแมนด้วย อันนี้เฟิร์นเคยดูแต่เพิ่งรู้ว่ามีของ PS1 ด้วย สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็เป็น vlog 1วันของเฟิร์นนะคะ ภารกิจในวันนี้นะคะก็คือการหาเกมเก่านะคะของเครื่อง PS1 ก็เดี๋ยวนี้นะคะ เราจะมาตามหาเกมเก่ากัน หาอะไรกิน ในระหว่างนี้นะคะ ซื้อ ดันเราจะไป ซื้อเกมเก่านะคะ เจอน้องแมวด้วย อีกประมาณ 200 เมตรนะคะ ก็จะถึงร้าน นี่ก็ถึงร้านแล้วนะคะ เกมเก่าเยอะเลย มีด้วย มีเกมรถไฟด้วยนะคะ ยังไม่เคยเล่นเลยเกมรถไฟนะคะคือเคยเล่นแต่ในโคโทระนะคะ ก็มีหลายเกมที่แบบยังไม่เคยเล่นนะคะเพราะที่นี่เกมจากญี่ปุ่นเยอะ เกมจากญี่ปุ่นเยอะมากนะคะ มีทูไรเดอร์ด้วย เกมเคโรโรมาก แต่ไม่แน่ใจว่าเคโรโรจะมีของ PS1 หรือเปล่านะคะ เคยเล่นแต่ของ PS2 เรื่องนี้ด้วยนะคะโอ้อันนี้เฟิร์นเคยดูแล้วเพิ่งรู้ว่ามีของ PS1 ด้วย เป็นอนิเมะที่เฟิร์นชอบมาก เป๊ปซี่แมน นี่ค่ะในสุดเราก็ได้มาแล้ว เครื่อง PS1 นะคะ พร้อมกับเกมอีก 20 แผ่นนี้ได้มาแล้วนะคะ ภารกิจวันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วเนี่ยเย้ เย้ก็วันนี้ภารกิจก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็คือการไปซื้อเครื่อง PS1 เครื่องใหม่นั่นเอง เพราะว่า PS1 ของเฟิร์นนะคะน้องก็ได้ดูเลยนะคะน้องเสียแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยมีโอกาสมาซื้อเครื่อง PS1 ใหม่ในความทรงจำนั่นเองนะคะ แล้วก็เกม 20 เกมเดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปลองดูกันนะคะก็เดี๋ยวเฟิร์นก็จะถ่ายให้ดูนะคะ ก็ได้ มาย้อนความทรงจำในยุค 90 นะคะ ก็ดีใจมาก ถือว่าเป็นคอนเทนต์ย้อนอดีตกันนะคะยุค 90 ก็จริงก็คือเกมให้เลือกเยอะมากทุกคนคือเยอะแบบเยอะมาก ก็ยังมีเกมที่น่าสนใจอีกเยอะเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสก็จะพาทุกคนมาอีกนะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ยุค 90 กัน ก็หลายท่านจริงหลายคนเนี่ยก็อยากได้คอนเทนต์ยุค 90 นะคะ วันนี้เฟิร์นก็เลยจัดให้เลยนะคะ เย้ ก็ <laughs> ผมปิวก็ติดตามคอนเทนต์ต่อไปนะคะ vlog ต่อไปจะเป็นอะไรช่วยกันติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย